ที่ทำกับเราไว้เจ็บแสบยิ่งนัก กับทุก deck ที่ผมมีผมไม่รู้หรอก deck ไหนจะชนะผมไม่ได้แก้ทางมาจาก deck แก้ทางนะตอนเนี้ย มา deck จอมเวทมาเล่นละกัน ผมรู้เว้ยว่า deck นี้คงชนะด้วยการโจมตีไม่ได้ เพราะผมเคยลองมาแล้ว <laughs> ผมว่าผมก็ต้อง เป็น deck การ์ดป้องกันอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะชนะหรือเปล่า แต่ผมได้แลกเปลี่ยนการ์ดบนมือผมมีสิทธิชนะสูงมากเลยนะ กินข้าวอยู่ด้วยนะ เห็นไหมครับแกงส้ม อะไรนะ ไม่ได้ลงมอเตอร์มาเลยอ่ะ แล้วผมตีไปแล้วไม่ก็เปิดการ์ดเนี่ย นี่ไง อยู่บ้าแล้ว ทำอะไรไม่น่าจบเธอนะ แกงส้มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย สีเดียวกับดีน่าแต่หน้า มันมีแต่ตัวป้องกันด้วยน่ะ ผมรอให้มันตีมาเยอะๆดีกว่า โอเครู้เรื่องจบเทิร์นกูไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย วิธีชนะตัวนี้มี วิธีวะ ไม่ทำลายเด็กไม่ได้ทำลายการบนมือมัน มันก็ต้องรีบลด LP มันให้หมด นั่นแหละ ก็ชนะ เดี๋ยวผมเล่นเสริมผมก่อนเดี๋ยวผมไปตักข้าว ยังไม่อิ่ม ที่ดาวสองตัวนี้มันตัวอะไรได้มั่งวะ นี่ไงรถพีเด2,000ก็เอาครับอย่างเนี้ยยากจน เอาไป1,100กันละกัน ในเมื่อตีไม่ได้กูก็ทำลายก็ได้ไง ทำลายแล้วเอฟเฟกต์ ดูสารทำลายหนึ่งใบ เอฟเฟกต์กันนี้ไอ้เหี้ย แล้วลด LP ไหมล่ะ ไม่ลด <laughs> ดีจริงกู ไปละตักข้าวแป๊บ สวัสดีฮะ กลับมาแล้วตักแกงมาเรียบร้อย โอเค ผมจะกินไปด้วยแค่ไปด้วยนั่นแหละ มา โอเค อ้าว ถึงไหนแล้ววะ เทิร์นกูใช่ไหม ผมยังไม่ใช้ปากหัว ผมใช้แบบนี้ก่อน ผมรู้ว่ามันตีไม่สำเร็จหรอก ผมต้องทำลายรถอพีกัน อ้าว ไม่ลดอพีอ่ะ แบกจัง เลยพีก็ต้องตีแล้วครับ <coughs> Battle อ้าวแม่ หรือว่าลดไปแล้ววะหุ่นไร้กาเศษเหล็ก รู้เรื่องฮะ ใบนี้ ไอใบถ่วงเวลาชีวิตไอ้เวน ผมรู้แล้วบางคนก็ มานี่นะ อะไรอะ รอดู ขณะที่ผมไปตากข้าวอยู่ก็รอดูอยู่ แต่บางคนก็ อาจจะปิดไปแล้ว หรือไม่บางคน มันมีหลายคนเลยนะ ผมพูดจริงๆ ผมพูดจริงๆเลย มันมีหลายคนเลยที่แบบ อะไรวะ เขาเรียกว่า มาเม้นท์น่ะ ผมไม่รู้กดซับ อาจจะกดซับกดอะไรแล้วก็แต่ มาเม้นท์บางทีไม่ได้ดูคลิปหรอก <laughs> แต่ก็เม้นท์ก็ ผมก็ไม่ว่าอะไรแล้วกัน ผมแค่ว่า โอ้ยเหี้ยดับเพลิงแสงตอนไหนวะ ไม่ทันมองว่ะ กับเทิร์น มันเที่ยงพอดีไงตอนเนี้ย มันเอาพลังศูนย์ตีผมอะ ผมนี่งงเลย กะตายคู่ปะ น่าจะ เป็นคงตายคู่ไม่ได้ด้วยหรอกนะ ทำทิ้งแฝงยังอยู่เออ ลืมตลอดเลยว่ะ เป็นนี้เลยเหรอ เพิ่ม แบบมันแผ่นยังไม่หมดเลยอ่ะเฮ้ยเกินนานจริงหมดเถอะเออหมดปะ ไม่เอ็กเซลเดียครบแล้วมั้งเนี่ย รู้เรื่อง เพิ่มไปก่อน สองตัวเลยเหรอ ไม่ใช้แล้วล่ะนี่ไง นานเกิน รอไม่ไหว เป็นโบ ทำไมความเสียหายมันจะกลายเป็นศูนย์ได้ยังไง ไม่สั่งไว้สองตัวเลยอะ เฮ้ย ไปเล่นเป็นเลอร์อีก การกันตายเยอะชิบหาย เฮ้ยอย่าบอกเอ็กโซเดียบ้า ไม่ได้อีก มันเป็นแผนนะ มันเป็นแผน ยังตกใจไป แบทเทิล400ตีก่อนเลย ทำดีเลยผลโอเครู้เรื่อง <laughs> ไอ้เฮียไม่ต้องทำเฮียอะไรเลย มีหมื่นต้อง7,000 แล้วเด็กลืมไปเลยเฮียกูลืมไปเลยมิงถึงแล้วจ้า ไป คือมึงกะไม่ให้กูตีเข้าอยู่แล้วอ่ะ เป็นกรรม ไปพี่นี่ นี่นะมันติดซิลินเดอร์ ไม่มึงเรียกเอ็กโซเดียได้หรอก3 ดาวปะไม่มี3 ดาว อะไร เพิ่มมาก่อนนะ แต่มันก็เรียกอยู่ดีเฮ้ย มันก็ต้องเสียพีวะ ไม่เรียกกู ครบยัง ไอ้เหี้ย เป็นเด็กเป็นเด็ก เดี๋ยวแพ้แล้ว มาเอ็กโซเดียมันต้องเจอเอ็กโซเดียดิ ไป อะไรอ่ะ โอ้ย เผ็ด กลับมาแล้ว ดูสิได้เอ็กโซเดียโอ้ยไม่ได้เอ็กโซเดียต่อไปเลย อะไรฮะ ใช้ได้ใบนี้ส่งไปเลย วันนี้ที่ใบหมดไว้ อย่างนั้นใช้ใบนี้แหบโลก ปล่อยไปการ์ดมอเตอร์ปกติเราไม่เอานะเพื่อจะได้จวดรัวๆยังไงล่ะ นั่นแหละคือแผนแบบนี้ จะเป็นเด็กก่อน จวดได้ก็จวดได้รัวๆเลยนะ มาเลยตัว1,800โง่ๆตัวอะไรไม่รู้กูไม่รู้จักไม่เห็นมึงในการ์ตูนด้วยตี ไม่อยู่ภาคกี่เอกว่ะการ์ดแบบนี้ รายการเสร็จเลยรู้เรื่องฮะ รู้เรื่องจบเทิร์น การ์ดเวน โคตรเกลียดเลย ไอ้บันอยู่ในนี้มันไม่เท่าไหร่อยู่ในดูเอลลิงค์มันมี3ช่องอยู่แล้วมึงยังกันได้ทีนึงไงเฮ้ยเออโจมตีได้โจมตีก็ได้แค่3ครั้งอยู่แล้วมึง ยังใช้อีกอะ แบ่งการ์ดบนมือเหรอ น่าสนุกนี่ใช้เลย เฮียแต่มันก็ใช้ได้นี่หว่าลืม เป็นไรฮะแข่งกัน ไปได้ตอนก็อ้าวมันทิ้งเอ็กโซเดียทำไมอ่ะ อย่าบอกนะนายมีเอ็กโซเดียบนมือ3ใบน่ะ นายทิ้งไปแล้วนายก็หมดสิทธิ์ชนะแล้วสินะ ใช้ไปนี้เลยละกัน ครับออฟเอททำงาน กูหยิบจั่วแล้วโอ้โหไม่ได้จั่วไอ้เหี้ยควยแน่หี เปิดการ์ดเป็นนี้ เสร็จซากแห่งความโลภ จากนั้นจบ turn ผมต้องชนะตาเนี้ย มาเอ็กโซเดียกันนายกับเอ็กโซเดียของฉันน่ะใครมันแกร่งกว่ากันไงล่ะ เผื่อพีฉันเห็นนายจั่วการ์ดอย่างนั้นเหรอ รู้สึกจะแคดแค้นการ์ดสินะนายน่ะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ออกการ์ด กูไม่รู้หรอกว่ามึงมีไว้เอ็กโซเดียบนมือกี่ใบนะแต่นายลงสุสานไปเลยตั้ง2ใบนะ ใช้อีกแม่งได้จั่วอีกแม่งก็ ไม่มีทางเลือกว่ะต้องใช้ แหมมันจะไม่ให้กูจั่วเลยหรือไงวะเกมอ่ะมันก็เกินโอ้ จริงด้วย โอ้ยเกินไป เกินปุยมุ้ย บ้าบอคงหอยพอกแล้ว โอกาสอีก เรียบร้อยฮะกูเรียบร้อย นายคงจะลำบากแย่เลยสินะ ตอนที่นายไม่มี Exodia 2ชิ้นน่ะใช้เลยละกันเศษซากแห่งความโลภจั่วการ์ดได้2ใบยังไงล่ะจึ๊กจึ๊ก โอเคมาแล้ว1ชิ้น ออกการ์ด1ใบ2ใบเลยละกัน จบ turn ทีนี้ฉันก็จะจั่วการ์ดยังไงล่ะกูรำคาญมึงจริงๆเปิดเลยละกันนี่กูที่ใบ พอใจยัง เปิดอีก1ใบนี่ไงใช้เลยใช้แม่งให้หมดเลยอ่ะ ใช้แม่งให้หมดเลยอ่ะใช้แม่งให้หมดเลยอ่ะ สวมงางาให้ปีศาจนางโง่อยู่อ่ะ การ์ด1ใบโอ้ย อย่าบอกนะว่า แกจะยอมตายเพื่อเรียกการ์ดน่ะ ชื่อจั่วอีก มันต้องชิ้นลงสุสานไปแล้วไม่ใช่เหรอ เด็กของนายเป็นยังไงกันแน่น่ะ เฮ้ยมึงจั่วอีก2ใบละกัน มาดูกันใครจะได้ก่อนเฮียกูได้จั่วว้าว อันนี้เมื่อตายแล้วมันจะอัญเชิญใช่ไหม อัญเชิญนะถ้ากดผิดขึ้นมาไม่เรียบร้อยเหมือนกันนะ เสียไม่มีการเด็กด้วยเฮียอะไร เปกษัตลงมา เปลืองฟิวกูเปรี้ยงหายไปได้ไปเนี้ย จบ turn ผมลำบากแย่เลยแต่นะชิ้นส่วนของหนึ่งของนายนะอยู่ในสุสานแล้วยังไงล่ะ นายไม่มีการเรียกคืนแล้วก็นายไม่มาชนะฉันหรอกนะ ตอนนี้เป็นชัยชนะของฉันยังไงล่ะไอ้โลกทำงาน เยี่ยมไปเลย โอ้โหเยี่ยมไปเลย โอ้โหเยี่ยมไปเลยแต่ยังไม่ ข้าจะใช้การ์ดใบนี้ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า คิดไกลเซ่นี่แน่ผักลบหนึ่งชั่วยามจอยหนึ่งใบ จากนั้นความมอเตอร์ตัวนี้ไว้จบ turn ต่อให้นายมีแต่มือแห่งแสงมันก็ไม่ช่วยอะไรนายแล้วนะเพราะฉันจะไม่ตีนายแล้วยังไงล่ะ น่าเสียดายน่าดูเลยต้องเสียการ์ดมือไปฟรีๆนะเอฟเฟกต์การทำงานนะความดื้อด้านของคนโง่ ฉันจะได้จั่วการ์ด2ใบเพราะมี2ใบยังไงล่ะนี่เน่ นี่เน่ ข้าได้อีกแล้วว่ะข้าขอจั่วอีก2ใบแล้วกันนะ ฮ่าฮ่า ทีนี้แกก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วจั่วอีก จั่วอีก ได้อีกแล้วจั่วอีกครับเอาอะไรอ่ะ ไปจั่วให้มันมือไปเลยอ่ะ เจอ combo นรกกูแล้วนี่ไง ขอได้อีกขอได้1ใบโอ้ไม่ได้แล้วแย่เลย จังหวะนี้กูต้องทิ้งมันเลยนะครับ <laughs> ทิ้งมันเลยเดี๋ยวก่อน ป้องกันโง่ๆก่อน ทีนี้หมอบไป ได้ทิ้งน้อยๆจบ turn เราต้องทิ้งใบนี้แล้วกัน <coughs> มา กับดักทำงานใบนี้จัว จัวหน่อยแล้วกันนะ โอเครู้เรื่อง ใช้ไป ไปช่องเดียวด้วยนี่ต่อเนื่องไหมเนี่ยต่อเนื่อง เมื่อมอเตอร์เราตายจะจั่วการ์ด โอเค อ้าวอีก2ใบเท่านั้น มันได้จั่ว2ครั้งด้วยมา เทพธิดาแห่งชัยชนะเข้าข้างฉันแล้วสินะอีกใบนึง ยอดไปเลยชัยชนะก็เฮียแล้ว ไปนี้เพิ่มโอกาสจั่วได้สูงจบ turn กูต้องทิ้ง ใบนี้1เลยใบนี้2เลย ใบนี้3เลย กดผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ <laughs> เอาแขนทิ้งให้เรียบร้อยเหมือนกัน การ์ดกูในกองน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ชนะก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วจบ turn ไม่ทำอะไรมึงทั้งนั้นแหละมา มันเป็นแค่ภาพบังหน้าของพวกอุปโลกยังไงล่ะ แกก็คงต้องการเอ็กโซเดียมเหมือนฉันสินะ แย่เลย ขาดขาขวากับหัว ไม่ได้มอเตอร์ปกติวะ ลบหมดแล้ว ใบนี้ทิ้งไปเลยมีแล้ว นะฮะ เขาก็ไม่ตีเราเราก็ไม่ตีเขา ก็ตีกันไม่ได้มันก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้น เยี่ยมไปเลยชัยชนะเป็นของฉันแล้วแหละ <laughs> จุอีก2ใบยังไงล่ะเปอร์เซ็นต์ชนะของฉันน่ะอยู่ที่ 70% เลยนะตอนนี้น่ะ เปอร์เซ็นต์ชนะฉันขึ้นมา 80% แล้วจบ turn น่ะ ก็ทิ้งกันใบนี้ แล้วก็ใบนี้ทิ้งไปเลยอ้าวใบนี้อีก1ใบแล้วกัน อีกใบเดียวเปอร์เซ็นต์ชัยชนะของฉันอยู่ที่ เฮ้ยอยู่ที่ 80% อยู่ เธอหน้าก็คง 90 สินะ ทิ้งเลเวล B ทิ้งไปเลยครับ ชนะเป็นของฉันแล้วยังไงล่ะ อะไรนะ ฮ่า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  ต่อไปซะ ทีนี้ข้าก็ชนะแกแล้ว คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนด้วยชัยชนะของผมนะ สุ่มการ์ดดีกว่า มา ยูกิกูอยากรู้มึงจะ drop ให้กูสักใบไหม ถอนเป็นบนกูได้ตั้งแต่พระเจ้าเห่าแล้ว การใหม่ๆมามั่งสิโอ้เทพลาตัวเรียกเทพลาไม่อันนี้ครบแล้วบ้าครบแล้วกูจะกดทำไม นี่ คือมันจะไม่ให้การ์ดใหม่กูเลยหรือยังไงหรือยังไงกันฮะ เวนจริงโอ้โห การ์ดใหม่กูหน่อยเถิดนี่ คงจะได้หรอกนะ บอกกูไม่ให้มึงหรอก คุณมีนี่ดื้อด้านทุกเกมเลยนะ ไม่ให้การ์ดกูเลย ไปสุ่ม deck อื่นๆนี่ได้เยอะแยะแล้วเนี่ย สุ่ม deck นี้แม่งเลย นี่ไงได้หนึ่งใบแล้วเมื่อกี้เหรอสฟิงใช่ไหม โอเค รู้เรื่อง มันค่อยๆปลดมาแล้วอ่ะแหม4 ใบเองมา save ให้กูด้วยนะไม่ใช่ไม่ save ให้กูเอง ใบเดิมอีกเอ้ยไป ต้องมาสักใบดิมาสักใบแล้วมาใบหนึ่งแล้วโอเค อีก4 ใบมันต้องมาโซเวนซอร์แมนมียังมีแล้วโอ้โห จัด deck สฟิงได้เลยเนี่ย เยี่ยมไปเลยครับ ยูกิคุง บิดออฟไลน์ ลาอีกแล้ว ลาแล้วลาอีกอ่ะ โอ้โหสุ่มกัน โอ้โหสฟิงจะครบ deck แล้ว ครบแล้วแหละ ชื่อที่แท้จริงของท่านอาเทม โอเค อีก3 ใบฮะ อีกใบสุดท้ายมันน่าจะได้ยากหน่อยแล้วไม่รู้ว่าการ์ดอะไรด้วย ส่วนใหญ่การ์ดสุดท้ายของแต่ละแพ็คมันจะเป็นการ์ดหาการ์ดดีนะการ์ดที่ดีมากๆแต่เราไม่รู้จะเป็นการ์ดอะไร จะเป็นพวกอะไรอะ พวกการ์ดฟิวชั่นหรือเปล่า มันก็การ์ดมอเตอร์เก่งๆ ต้องเป็นมอเตอร์อยู่แล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันว่ะมันเป็นการ์ดดีอ่ะผมสุ่มมาเนี่ย ฮอรัสอ่ะ ฮอรัสเวล8แม่ง อยู่ใบสุดท้ายอ่ะของเด็กมันโจอ่ะ มันอยู่เมีย3ใบเก็บอีก 3,000 อาจจะหมดก่อนนะ ผมว่า 3,000 ของผมหมดก่อน อุ้ย2ใบ มา มีลุ้นมีลุ้น เดี๋ยวดูคากอสอีกแล้ว มันทำไมเยอะแยะแล้ว มันฟิลมันใช้ครั้งเดียวก็พอแล้วนะ จิกซิลินเดอร์กูจะครบ5ใบแล้วนะเวน ไป สฟิงอีกแล้วจะเอามาทำไมเล่นก็ไม่ได้เล่น จุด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  ตอนเวทมนต์มีเป็น10ใบแล้วมั้ง เฮ้ย เปี้ยง รู้เรื่อง 3หมดแล้วอดแล้วแหละ ได้อีกครั้งเดียว โอ้โห เฮ้ออีกครั้งเดียวมันก็ต้องมาแล้วอีกใบหนึ่งมันต้องมาแล้วไหม ฟึบ การ์ดชุบชีวิตเวน โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ใช่กดอ่ะเฮ้ย เหี้ยอะไรกูเนี่ยช่างหัวมึงแล้วกันไปละ